สวัสดีค่ะมาพบกับรายการคิดคิดคุกอย่างเช่นเคยวันนี้ เราจะมาทำไข่ก้อนเมฆโอเค ไข่ก้อนเมฆก็มีส่วนประกอบ ง่ายๆค่ะ หลักๆก็คือไข่ค่ะ วันนี้เราจะใช้ไข่ไก่เบอร์สองนะคะ ขั้นตอนก็ง่ายๆนะคะ เพียงนำไข่ไก่ ไม่ไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกัน หนูไม่กล้าตอกแรง เดี๋ยวหนูจะแยกไข่แดงโดยการดูด แล้วเราจะมาตี ไข่ขาวให้ฟูนะคะ เริ่มละเอียดแล้วนะคะโอ้ยฟูเป็นก้อนเมฆเลย เห็นไหมคะฟูเป็นก้อนเมฆเลยค่ะ ว้าวน่ากินจังเลยแต่ยังกินไม่ได้ต้องเดี๋ยวจะเอาเข้าเตาอบก่อนเข้าเตาอบหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เป็นเวลาแปดนาทีใช้ไว้เลยค่ะ ช่วงระหว่างที่รอไข่อยู่ในเตาอบ นะคะ เราก็จะทำซอสไว้เตรียมไว้ก่อน ค่ะ นี่เลยเราจะใช้ซอสมะเขือเทศกับมายองเนสเอามาผสมกัน คนให้เข้ากันเลย ไข่ก็เสร็จพอดี ได้แล้วค่ะไข่ก้อนเมฆหน้าตาอย่างนี้เลยค่ะ เพื่อความน่ากินหนูจะแค่หมูโรย เพราะหนูชอบ โรยเลยนะคะ แล้วก็ซอสที่หนู กินเลยนะคะ เบาก่อน อืม อร่อยค่ะ แต่ต้องเผาก่อนนิดหน่อย อร่อยสุดๆค่ะฝีมือหนูอ่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเหลือส่วนหนึ่ง เก่งลืม